เจ็ด เครื่องสำอาง สบู่ และผลิตภัณฑ์รักษาผิว สัดส่วน สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์มูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท แปด รถจักรยานยนต์และส่วนประกอบ สัดส่วน หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์มูลค่า สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม ล้านบาท เก้า ผลิตภัณฑ์ข้าวสาลีและอาหารสำเร็จรูปอื่น ๆ สัดส่วน หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาท สิบ เครื่องจักรกลและส่วนประกอบของเครื่องจักรกล สัดส่วน หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์มูลค่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดสามห้า ล้านบาท เศรษฐกิจที่เชื่อมโยง เกินกว่าแค่ข้อพิพาทชายแดน ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาไม่ได้มีเพียงมิติทางการเมืองหรือความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังมีการพึ่งพาทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งและกว้างขวาง โดยเฉพาะสินค้าจำเป็นและสินค้าอุปโภคบริโภค ที่กัมพูชายังคงต้องนำเข้าจากไทยในปริมาณมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรนำมาพิจารณาในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั้งสองฝั่ง คุณคิดว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจนี้จะมีผลต่อการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งชายแดนในระยะยาวอย่างไร